มาใส่แงบกบกันครับ แนวดักกบสมัยใหม่ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องรักษ์อีสาน ก่อนอื่นเลยก็มาเตรียมเหยื่อล่อกันครับ เหยื่อล่อมื้อนี้ผมสิใส่เป็นปลาซิวกับปลาเข็งน้อยตัวเป็นๆครับ ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับ นี่คือครั้งแรกในการใส่แงบดักกบของพ่อผมครับ ปกติเพิ่นสิใส่แต่ตุ้มตั้งครับ หลายคนอาจสิเคยเห็นเนาะครับ ที่เป็นไม้ไผ่สานตั้งขึ้นคือข้องนี่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปใส่ตุ้มตั้งกันครับ วิธีการใส่ก็บ่ยากครับ เลือกทำเลเหมาะๆ ขุดดินลงไปให้ได้ครึ่งหนึ่งของง่าแงบ แล้วก็ใส่เหยื่อล่อที่เป็นปลาซิวเข้าไป แล้วก็ใส่ปลาเข็งน้อยตัวเป็นๆเข้าไปนำ เพิ่นบอกว่าเอาไว้ให้มันดิ้นครับ เพื่อล่อให้กบเข้าไปกินเหยื่อครับ ผู้ใดเคยใส่แบบนี้เป็นอาจารย์ให้ผมแหน่เด้อครับ หลังจากใส่ในไฮ่นาที่มีต้นข้าวแล้ว เฮาก็ลองมาเปลี่ยนหมายเบิ่งครับ นี่คือไฮ่นาที่บ่ได้ปลูกข้าวครับ เพิ่นเอาไว้เลี้ยงควาย เป็นตามีกบคักครับหม่องนี้ ใส่เหยื่อล่อเข้าไป ตกแต่งให้เข้ากับธรรมชาติ ใส่ต้นหญ้า ใส่ต้นข้าวมาปกไว้ครับ หลังนี้พ่อผมเลือกที่สิใส่ข้างๆบวกควายครับ ขุดหลุมให้ได้ครึ่งหนึ่งของง่าแงบ ใส่ขี้ตมมาวางไว้ข้างๆ เพื่อให้เข้ากันกับสิ่งแวดล้อมที่สุดครับ ใส่เหยื่อล่อเข้าไปทั้งสองฝั่งของง่าแงบครับ แล้วก็ใส่ปลาเข็งน้อยตัวเป็นๆเข้าไปนำ เดี๋ยวคลิปต่อไปมายามแงบกันครับ ว่าสิหมานกบบ่ มีไผเคยใส่แงบแบบนี้นะครับ พิมพ์คอมเมนต์บอกแหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เด้อครับ